ข้างหลังผมนี้ก็คือองค์พระธาตุพนมครับ ผู้คนครับชาวบ้านเพียบเลยครับ พิธีการอัญเชิญพระอุปคุตครับ มาเอาบุญพี่น้องมาเอาบุญของแท้ พี่น้องเอ๋ยวิถีชาวบ้านขนาดแท้เป็นจังไดผายอยากรู้ต้องดูโอลี่วิถีไทย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมือนี้บ่าวโจโอลีวิถีไทยครับมือนี้ยืนอยู่ที่พระธาตุพนมครับ อยู่ด้านหลังผมครับ เอ้า พระธาตุอยู่ทางไหนเอ้าอยู่ทางนี้กล้องมาทางนี้กล้องมาทางนี้ นี่นะแม่ จังแมนพระธาตุครับ ผมอยู่ที่อำเภอธาตุพนมครับ จังหวัดนครพนมครับ ช่วงนี้ครับที่นี่มีงานใหญ่ครับ ก็คืองานนมัสการพระธาตุพนม จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามผมเข้าไปข้างในเลยครับ ปาทิทอเป็นตะอ่อนซ่อนคักพี่น้องสิเลี้ยวขวาและซ้ายหันไปทางใด ก็ขาคร่ำไปด้วยพี่น้องป้องไปจักพากันมาแต่ใสแน่หลายคักขนาด คุณยาย
อันนี้เบอร์ไหนเบอร์ไหนเนี่ย
เบอร์ไหนไม่ใช่เบอร์นะไม่ใช่เลือกตั้งคุณยาย
นึกว่าเบอร์นะ
ไทยรัฐ32ไงไทยรัฐ 32ครับ
จ้า
อันนี้ยายมาไหว้พระธาตุเหรอครับ
จ้า
ครับเป็นจังไหนยายมาไหว้แล้ว
สนุกมากสนุกมาก
สนุกมาก ขอพรอะไรพระธาตุครับคุณยาย
ขอให้ถูก
โอ้ยคุณยายไม่ได้ขออย่างไรครับคุณผู้ชมขอให้ถูกเห็นไหม คุณตาละครับ
ให้เพิ่นรักสมรักษาให้อยู่ดีมีแฮงครับ
เท่าไดแล้วปีนี้เท่าไดแล้วครับพ่อ
80 กว่าครับ
ได้รู้จะคนแล้ว
พอได้ลูกหลาย
ได้สอง
ได้สองบ่เอาอีกจะคนบ่
เอาไปแล้วครับ
หมด
บ่อยู่เนาะบ่อยู่เนาะ
หมดสภาพ
หมดสภาพแล้วขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยเรื่องป่วนผู้เฒ่าผู้แก่นี่ขอให้บอกงานถนัดบ่าวโจ้เขาละชาวบ้านที่มาในวันนี้ต่างมีหมุดหมายเดียวกัน คือขอโอกาสสักครั้งในชีวิตมาร่วมงานนมัสการพระธาตุพนมบ่าวโจ้ก็เช่นกัน ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในองค์พระธาตุนะครับคุณผู้ชมครับ พระประธานองค์นี้เป็นพระประธานองค์ที่เก่าแก่คู่กับพระธาตุองค์เดิมครับ แต่ทีนี้องค์นี้คือองค์เก่าแก่องค์รุ่นแรกเลยนะครับ ของ ธาตุพนมองค์นี้ครับ เฮ้ยแฟนคลับ
โอ้โหแน่นอนเลยดูประจำ
โอ้ ดูประจำเป็นยังไงบ้างพี่
อยู่ กรุงเทพเนี่ยยังตามเบาโจ้ยังมาเจอเบาโจ้เลย
คนมีบุญ
คนมีบุญ โอ้ตัวจริงหล่อหล่อหล่อแล้วจะมีเสื้ออะไรให้บอกให้บ้างไหมเนี่ย ที่มาเจอกันเนี่ย
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมเหมือนเดิมเล่นเกมเหมือนเดิมนี่คือคุณพี่ผู้หญิงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มีเกมด้วย โอ้
ขอพรอะไรบ้างครับ
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยใช่ไหม
สาธุขอให้บุญหนุนผ้าวาสนาน้ำทรงหลายๆเด้อครับอ้ายเมื่อเราเดินทางมาถึงด้านในก็จะเห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสาธุชนที่มาขอพรองค์พระธาตุพนม
เดี๋ยวต้องเดิน รอบองค์พระธาตุ3 รอบ
พี่น้องครับสุมือนี้การเขาวัดเขาว่าบ่ได้มีแค่สวสูงไว้เด้ผู้บ่าวผู้สาวซ้ำหน่อยก็มาคือกันงานนี้ก็เลยถือโอกาสฝากติดตามบ่าวโจ้ซะเลย
เคยดูบ่าวโจ้ไหม
บ่าวโจ้ไหนคะ
นี่บ่าวโจ้โอลี่วิถีไทย
เคยผ่านตาดูกดเคยผ่านตาดูกด
เหรอ นี่ต่อไปต้องดูแล้วนะไทยรัฐออนไลน์ก็มีนะ
ไม่มีเน็ตค่ะไม่มีเน็ตค่ะ
โอ้สุดยอดครับหนึ่งต้องเสียค่าเน็ตให้น้องเขาก่อน
อุ้ยแล้วเป็นตาหักเป็นตาแห้งเนาะน้องลาอย่าลืมกดซับตะไคร้ <laughs> อย่าลืมกดซับสไครเด้อ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้เดินเวียนพระธาตุแล้ว3 รอบครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ เดี๋ยวเราไปถามชาวบ้านดูครับ วันนี้อิ่มบุญกันไหมเรามีความเชื่อยังไงบ้างครับ
ก็คือเราศรัทธาเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะมาบูชาผ้าห่มเพื่อที่จะถวายพระธาตุ
ได้ขอพรอะไรบ้างคุณพ่อ
ก็ ขอสิ่งที่อยากจะขอครับ
ขอทุกสิ่งอยากขอ
นอกจากพี่น้องชาวไทยแล้วมองไปทางกระโดนพี่น้องชาวต่างชาติก็มาห่วมบุญน้ำคือกัน
มาไหว้องค์พระธาตุพนมนี่มีความรู้สึกยังไงครับ
Italy because
โตผมน่ะเป็นคนอิตาลีแต่อยู่อเมริกาได้บ่าวโจ รู้สึกดีบักคักที่ได้มาเฮ็ดบุญมักแห้งหลายประเพณีไทยพอได้เข้าวัดเขาว่าแล้วรู้สึกดีได้ปีหน้าฟ้าใหม่สิมาใหม่แน่นอนโอ้ว่าแต่ตอนนี้ผมได้ออกไทยรัฐทีวีแล้วเป็นบ่ ผมดังแล้วได้เนาะบ่าวโจ <laughs> งานนี้ดังไกลทั่วโลกแน่นอนครับลูกพี่ <laughs> ใช้ว่าชาวบ้านจะมีแค่การเวียนดอกไม้เท่านั้นการเวียนผ้าห่มพระธาตุตามความเชื่อก็มีเช่นกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยดูรายการประจำเลย
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
ตัวจริงขาวด้วยเนี่ยนะ
อุ้ย
ไปลุยโคลนลุย
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ซึ่งวันนี้บ่าวโจ้ก็มีโอกาสอันดีได้เข้าไปใกล้ชิดองค์พระธาตุถึงด้านใน อุ้ยขนลุกคักพี่น้องจังไดกะอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพนำเด้อครับ บรรยากาศยิ่งมืดค่ำคนยิ่งเยอะต่างคนต่างมีศรัทธาเป็นเข็มทิศนำทางมุ่งสู่พระธาตุพนมส่วนที่เห็นฟ้อนรำกันอย่างอ่อนช้อยอรชรเป็นตะสะออนอยู่นี้คือการซ้อมของน้องๆมข.ก่อนจะแสดงจริงในวันรุ่งนี้
พี่น้องครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่ก็คือการซ้อมล่ำของน้องๆครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่จะใช้ในขบวนอัญเชิญพระอุปคุตมืออื่นครับบอกเลยว่ามืออื่นงานใหญ่อีหลีครับสิเป็นจังไดนั่นอลังการแค่ไหนมืออื่นจะมาพอกันครับ
พี่น้องเอ้ยเมื่อวานว่าแม่นคนหลายแล้วเมื่อนี้หลายคักกว่าเก่าพากันมาแต่ใสกันละนะครับคุณแม่
ไม่ได้ใส่แม่
ไทยอำเภอเลิงค่ะ
ไทย
ค่ะ
มุกดาหาร
ไม่ใช่ยโสธร
โอ้ครับ เห็นเราเป็นยังไงครับแม่มื้อนี้
งามค่ะค่ะ
งามนี่หมายถึงมูมูที่มาน้ำกัน
หมูกับมาน้ำกัน
งามเหมือนกันบ่
งามคือกันค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แฟนคลับว่ารอมาถึงว่าขึ้นมาหาแฟนคลับจังหน่อยเนี่ยผู้ใดอยากออกกล้องกับว่ารอหรอเด้อเด้อ คุณแม่มาจากไสครับเนี่ย
มาจากขอนแก่นค่ะน้ำพองค่ะ
มาจากน้ำพองเนาะ
จ้า
ร่วมบุญร่วมงานนี่เขามีความเชื่อจังไดเนี่ยคุณแม่
มีความเชื่อเพิ่นศักดิ์สิทธิ์จากจังไดมาค่ะ
ครับ
ใช่ว่างานนี้จะมีแค่พี่น้องชาวไทยแลนด์เท่านั้นพี่น้องเพื่อนบ้านฝั่งสปป.ลาวไม่ใช่น้อยก็มาร่วมบุญนำคือกัน
สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดีมาจากจำปาสัก
จำปาสัก
ครับมาทุกปีป่ะครับคุณพี่
ปีนี้เป็นครั้งแรก
เป็นยังไงครับครั้งแรก
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นและกาภูมิใจหลาย
เป็นจังไดนะครับพี่น้องเขา
โอ้ยน่ารักทุกคน
ครับ
อ่าฮะ
ปีหน้าฝากเชิญชวนนะครับ
ประเทศไทยนี่มาหลายทุกโอกาส แต่ถ้าอยากงานให้แบบมาเสริมสิริมงคลต้องมาช่วงเทศกาล
ปีนี้เอาบุญใหญ่ครับประเทศเลยไหมครับ
สาธุ
สาธุขอบคุณหลายๆครับ
ขอบใจหลายขอบใจหลาย
ด้วยพลังศรัทธาทำให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมารวมกันที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเพื่อรอช่วงเวลาสำคัญไม่นานเมื่อถึงวาเลเวลาฤกษ์งามยามดีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง
พี่น้องครับตอนนี้ครับตัวแท่นทั้งหาครับกำลังดำน้ำมุดน้ำแม่น้ำโขงครับเพื่อที่จะทำการอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาจากแม่น้ำโขงครับคุณผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศ สดๆนะครับตอนนี้
พระมหาอุปคุตตเถระเจ้า ตนสลาดแห่งฝูงข้าทั้งหลายนี้ก็ข้า เถิด
ได้ผม ญาติโยมสาธุ
ขนคิงลูกปูเอ้ยบ่าวโจอยากให้พี่น้องมาเบิ่งกับตามาเห็นกับใจเพราะเกินสิบรรยายออกมาเป็นคำเว้าได้อีหลี
พระอุปคุตครับถือว่าเป็นพระ เถระซึ่งมีฤทธานุภาพเป็นอย่างมากนะครับ
ตามตำนานบอกว่าพระอุปคุตคือพระอริยสงฆ์ที่มีฤทธานุภาพเคยปราบหมู่มารน้อยใหญ่ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชที่มาก่อกวนเมื่อครั้งการทำการสังคายนาพระไตรปิฎกมาแล้วจากเหตุนี้จึงทำการอัญเชิญเพื่อปกปักรักษางานบุญนั้นๆและเหตุที่ต้องอัญเชิญขึ้นจากน้ำก็เพราะพระอุปคุตจำพรรษาอยู่ใต้สะดือทะเลจะขึ้นมารับบิณฑบาตเฉพาะวันขึ้น15ค่ำที่ตรงกับวันพุธเท่านั้นนอกจากนั้นต้องทำพิธีอัญเชิญอย่างที่พี่น้องเห็นในวันนี้
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับบรรยากาศถือว่าสุดยอดมากครับพระอุปคุตที่ถูกอัญเชิญจากแม่น้ำโขงตอนนี้ก็ถูกประทับที่เสลี่ยงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโดยสองข้างทางครับคุณผู้ชมดูรายรอบไปด้วยพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมที่มาร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ของภาคอีสานในปีนี้ครับคุณผู้ชม
นอกจากขบวนอัญเชิญพระอุปคุตแล้วยังมีอีกเกือบ 20 ขบวนน้อยใหญ่ร่วมแห่ในครั้งนี้ด้วยโดยลอดผ่านประตูโขงมุ่งหน้าไปยังลานพระธาตุพนมเห็นละเป็นตะอ่อนซ่อนเนาะพี่น้อง
สวัสดีครับคุณแม่ ดีใจว่าจ้ามื่อนี้ได้มาฟ้อน
ดีใจค่ะดีใจหลายๆค่ะ
ดีใจหลายๆไม่ได้ใส่ครับแม่
มาตาบ้านโคกสว่างค่ะ
บ้านโคกสว่างเนาะ
จ้า
บุญใหญ่ได้เนาะแม่
จ้า
ฟ้อนกับงามเนาะ
จ้า
ฟ้อนกับงาม
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ระหว่างขบวนเคลื่อนผ่านบ่าวโจ้ถึงกับอดใจไม่ไหวปั๊บปั๊บขอเข้าไปฟ้อนเกี้ยวสาวงามจักหน่อยแน่สั้นดอกว่า อย่าบอกเด้อว่ามีคนอิจฉา งานบุญใหญ่ในวันนี้ชาวบ้านต่างเชื่อว่าหากได้มาร่วมอัญเชิญพระอุปคุตสักครั้งในชีวิตจะพบกับความสุขสมปรารถนาโดยระยะทางใกล้ไกลไม่ใช่ปัญหาขอให้ได้มาร่วมบุญน้ำกัน
มาจากเรนูนครค่ะ
อุ้ยสาวผู้ไทย
ใช่ค่ะ สาวผู้ไทยค่ะ
โอ้ผู้ไทยของแท้เลยได้นี่
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้พอมาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คนเยอะมากเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
นี่ปีแรกไหมครับ
ปีแรกค่ะที่มา
แล้วปีหน้าจะมาอีกไหม
มาอีกค่ะ มาแน่นอน ขอบคุณค่ะ
โอ้ wonderful.
โอ้มหัศจรรย์มากเลยค่ะ ฉันกับพี่สาวเป็นชาวยุโรป เราโชคดีและวิเศษมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
Welcome to Thailand.
การมาเที่ยวเมืองไทยของเรา ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีแน่นอนค่ะ
Very good เลยมาดาม very good <laughs> อ้าวแล้วนนใครมองเห็นมาแต่ไกล อ๋อไม่ใช่ใครอื่นที่ไหน ก็คือท่านพ่อเมืองนครพนมนั่นเอง
ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าจะเป็นพี่น้องทางสปปลาวนะครับ พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคนนะครับได้มีโอกาสมารวมกราบนมัสการพระธาตุพนม ถือว่าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เด้นอกจากนั้นก็ยังมีศิลปวัฒนธรรมนะครับ มารวมกันเวียนเทียน มารวมกันปฏิบัติธรรมนี่คือสิ่งที่เป็นถือว่าเป็นความงดงามของพุทธศาสนิกชนในแขตลุ่มแม่น้ำโขงครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าหลาย ๆ ครับ
พิธีกรรมอันยิ่งใหญ่สิ้นสุดลง เมื่อพระอุปคุตถูกอัญเชิญมาถึงลานหน้าพระธาตุพนม บอกเลยครับพี่น้อง ภาพความงดงามที่เห็นในวันนี้บ่าวโจ้และชาวบ้านคงจำไม่มีวันลืม และที่ลืมไม่ได้อีกอย่าง ก็คือกำลังแรงใจจากแฟนคลับโอลี่วิถีไทย ที่เข้ามาพูดคุยทักทายฮิวใจระบ่าวโจ้และทีมงานสุดๆไปเลย
เป็นไงบ้างครับชื่ออะไรครับผม
ภูมิใจครับ
น้องภูมิใจ
ครับ
น้องภูมิใจเป็นแฟนคลับใครครับ
บ่าวโจ้ครับ
น้องชายที่พัดพรากมาตั้งนานครับเพิ่งเจอตัวเป็นๆชอบตรงไหนของบ่าวโจ้ครับ
ทุกอย่างเลยครับ มีความสนุกครับ
แต่เราจะดูตลอดไปไหมลูก
ดูตลอดครับ
อ๋อสุดยอดมากสุดยอดมากขอบใจหลายๆเด้อบักลาเด้อ
ขอขอบบุญขอบคุณบรรดามิตรหมอแคนแฟนหมอลำแบบไม่พัชรีสัก 20 ครั้งนะจ้า สัปดาห์หน้าบ่าวโจ้สิพาไปโอลี่วิถีไทยที่ไหน พลาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
โยโย มาเอาบุญพี่น้องมาเอาบุญของแท้